สวัสดีวันที่ 18 กรกฎานะคะ 2566 วันนี้ร้านแก้วพรมแทรกเตอร์ มีรถสวยเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ เป็น 36 SP นะคะ คันนี้ 36 SP รถปี 59 นะคะ เรามาดูรอบคันค่ะ อุปกรณ์ใบด้านหน้าผานหลังนะคะ 2 ชิ้นเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ สวยๆเลยค่ะ รถสีเดิม เครื่องเกียร์เดิมทั้งคันนะคะ ดูรอบคันนะคะ รถปี 59 จดทะเบียนปี 59 นะคะ ยางดี 4 เส้น ผานหลัง 225 Heavy Plus ค่ะ สวยค่ะ สวย ค่ะ พร้อมใช้งาน รถปี 59 36 SP นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นราคา 340,000 บาทค่ะ 340,000 บาทนะคะ สวยๆเลย ไป ทดสอบกัน ทำงานมาแล้ว 1,100 ชั่วโมงค่ะ ขึ้นลงเร็วนะคะ สนใจโทรมาติดต่อสอบถามนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 095-669-4525 นะคะ ร้านแก้วพรมแทรกเตอร์ตั้งอยู่บ้านโนนตาเถน อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ระบบทำงานปกตินะคะ ไม่มีปัญหา พร้อมใช้งาน ราคา 2 ชิ้น 340,000 บาทนะคะ รถปี 59 36 SP ปี 59 ค่ะ สอบถามเพิ่มเติม มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ เครื่องเกียร์ดีสีเดิมทั้งคัน งานใบมีดก็แน่นนะคะ ไม่มีหลวมเลย นี่ ดับเครื่องก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนแล้วมาดูข้างในนะคะ นะคะ ดูข้างในกันหน่อย เครื่องเกียร์เดิมค่ะ สวยๆเลย สวยๆกันเลย ดูข้างในดูข้างในนะคะ ไม่มีผุ จดทะเบียนปี 59 นะคะ ราคา 340,000 บาท 36 SP สวยๆค่ะ สวยมาก รถนี้ พร้อมใช้งาน ยางหน้าใหม่นะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ สนใจโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0956694525 นะคะ หรือจะเข้ามาดูได้ค่ะ ที่ร้านแก้วพรมแทรกเตอร์บ้านโนนตาเถนนะคะ add ไลน์ที่เบอร์ 0956694525 ได้ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ